สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพายและช่อง The Helper อีกครั้งนึงนะคะ เปิดตัวมาด้วยรูปดอกพยับหมอกของ บ้านที่เราขับผ่านนะคะ วันก่อนยังว่าบ้านเขาแบบต้นโทรมอยู่เลย นี่ก็คือเขาแบบปล่อยไว้ต้นไม่ได้ตัดตกแต่งนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่แต่แต่ หลังจากนั้นพอกลับมาที่บ้านเรา ลืมรดน้ำไปสามวันค่ะ เขาเหี่ยวแบบนี้เลย เหี่ยวแบบที่สุดเลยอะค่ะ แบบใบลู่ต้นเหี่ยวดูทรงแบบนี้ เราก็เลยทำการรดน้ำลงไปนะคะ พอรดน้ำลงไปเขาก็กลับมาชุ่มดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราลืมรดน้ำเพียงแค่วันเดียว ก็เหี่ยวแบบนี้อีกค่ะ คราวนี้ก็เลยต้องไปดูสาเหตุว่า เอ๊ะ มีปัญหาที่รากหรือเปล่า
ปรากฏว่าพอดูไปก็เจอว่ารากลอยค่ะ ซึ่งรากลอยนี้อาจจะเกิดจาก รากล้นกระถางก็ได้ค่ะ
แบบนี้อาจจะต้องขยับขยายกระถางค่ะ และนี่คือสภาพของต้นนะคะ หลังจากรดน้ำแล้วใบชื้นกลับมาประมาณนี้ค่ะ แต่เราคิดว่ามันไม่น่า ไม่น่าจะไหวแล้วถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้ก็เดี๋ยวก็จะต้องเหี่ยวแบบเดิมอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มตัดตกแต่งกิ่งกันค่ะ เริ่มจากกำกรรไกรในมือให้แน่นนะคะ ลักษณะการตัดกิ่งของเรานะจะตัดแบบ สั้นเลยนะ ตัดเสมอกับโครงตาข่ายที่เราใส่ไว้นะคะ เรียกว่าตัดไปแบบไม่ต้องยั้งนะคะ เพราะถ้าเราไม่ตัดอาจจะทำให้เขาแห้งแล้วก็ตายตามมาได้ค่ะ โอเค วันนี้นะคะเรายังไม่พร้อมจะเปลี่ยนกระถาง เราจะใช้ขุยมะพร้าวกับปุ๋ยคอกผสมกันก่อน แล้วจะเติมลงไปบริเวณด้านหน้าดินนะคะ เพื่อคลุมรากที่ลอยไว้ แต่ถ้าใครพร้อมเปลี่ยนกระถางเนี่ย ก็จะเพิ่มดินเป็นสองส่วน แกลบดินหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แล้วก็ ใบก้ามปูอีกหนึ่งส่วนค่ะ หลังจากผสมจนได้ที่แล้วนะคะ ก็เติมลงไปตรงด้านหน้าค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเกลี่ยวัสดุปลูกให้ทั่วๆกันนะคะ เพื่อให้คลุมทุกส่วนนะ รดน้ำค่ะ หลังจากขั้นตอนการรดน้ำนะคะ เราอาจจะหาเศษฟางหรือเศษหญ้ามาคลุมบริเวณโคนต้นนะคะ เพื่อเก็บกักความชื้นให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำการย้ายกระถางนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกให้อยู่ในที่แดดรำไรก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเข้าสัปดาห์ที่สองให้ย้ายไปช่วงแดดเช้าได้เลยค่ะ เขาจะเริ่มแตกยอดพรึบพรับแบบนี้นะคะ ในช่วงสองสัปดาห์แรกก็จะเริ่มมีดอกมาแบบนี้ค่ะ โดยทั่วๆไปนะคะ เราก็จะเห็นเขาแตกยอดอ่อนแบบนี้นะคะ หรือมีดอกช่อดอกแทงออกมาแบบนี้ค่ะ เหมือนรีเซ็ตพร้อมกันทั่วๆต้นนะคะ
นี่คือข้อดีของการตัดแต่งนะคะ ที่จะทำให้ดอกเนี่ยออกพร้อมกันทั่วๆต้นนะคะ เมื่อแตกยอดแบบนี้ไม่นานเวลาเขาบานนะคะ จะบานพร้อมกันทั้งต้นจะฟูแน่นสวยค่ะ จากวันที่เริ่มแตกยอดนะคะ นับไปอีกสิบวันต่อมาค่ะ จะเริ่มมีช่อดอกแบบนี้กลมๆทั่วๆต้นแบบประปรายนะคะ แต่จะยังไม่ฟูแน่นมากค่ะ เคล็ดลับของพายนะคะ เมื่อมาถึงจุดที่เขาเริ่มแตกดอกแบบนี้นะคะ เราจะเสริมไม่ให้ต้นโทรมด้วยการที่เพิ่มปุ๋ยหมัก ซึ่งจะเป็นปุ๋ยปุ๋ยขี้วัวหมักนะคะ ของพายจะแบบสูตรอาจารย์ลงค่ะ หลังจากนั้นนับต่อมาอีก ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ คราวนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจะเห็นดอกฟูตูมบานพร้อมกันทั้งต้นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือจะบานพร้อมกันทั่วๆไปเลยนะคะ นี่ ในหนึ่งช่อดอกนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า วันตามขนาดช่อดอกค่ะ กว่าจะบานเต็มเป็นช่อกลมๆนะคะ หลังจากบานแบบนี้แล้วนะ จะอยู่ได้อีกประมาณแบบเป็นสัปดาห์ค่ะ ถ้าไม่โดนฝนนะ ถ้าโดนฝนเขาก็จะโทรมเร็วกว่าปกติค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะ ถ้าเพื่อนๆยกกระถางไปอยู่ในที่ร่มแล้วก็โดนแดดได้จะดีกว่ามากค่ะ แนะนำให้ย้ายกระถางหนีฝนนะคะ เพราะถ้าโดนฝนแล้วเนี่ย ดอกเขาก็จะโทรมเร็วกว่าปกติค่ะ
แทนที่จะบานได้เป็นสัปดาห์สัปดาห์นะคะ
และนี่ให้เห็นชัดๆนะคะ ว่าเป็นกระถางที่โดนฝนนะคะ ซึ่งจริงๆเขายังจะอยู่ได้ยาวกว่านี้ แต่เมื่อโดนฝนก็จะมีดอกบางส่วนที่โทรมไปค่ะ อันนี้ประมาณสัก เจ็ดวันหลังจากบานนะ แล้วดันโดนฝนค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่คือช่วงเวลาชื่นชมความสวยงามค่ะ และเมื่อไหร่ที่ดอกเขาเหี่ยวแห้งไป เราก็เริ่มตัดตกแต่งกิ่งเหมือนเดิมค่ะ ความดีงามของพยับหมอกก็คือพอเราตัดแต่งแล้วก็แตกยอดใหม่ก็พร้อมที่จะให้ดอกในทุกๆครั้งค่ะ แล้วสามารถให้ดอกได้ทั้งปีดูแลน้อย เหมาะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาแต่อยากได้ดอกไม้ที่ฟูบานสีสวยพาสเทลแบบนี้เต็มต้นค่ะ พยับหมอกน่าจะเป็นหนึ่งในช้อยที่น่าสนใจค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ